สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับย้ำว่าคืนนี้เราเจอกันในไลฟ์สดนะครับทั้งทางเพจและ TikTok ของสับขาหลอกเวลา1ทุ่มเป็นต้นไปห้ามพลาดเจอกันทุ่มหนึ่งคืนนี้นะครับแล้วก็ฝากไลน์ @jd33 เหมือนเดิมครับกลุ่มไลน์แบบ VIP ครับเอาค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ3คู่ไปเริ่มที่เวลา3ทุ่มก่อนพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนซิตี้รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอวูฟแมนซิตี้42 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสเปอร์มา 4-2 นะครับเควินเดอบรอยที่ไม่ได้เล่นในเกมล่าสุดน่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้ครับร่วมกับโรดี้กุนโดกันแนวรุกก็ริยัตมาเลสกำลังท็อปฟอร์มนะครับนิวเลียนอัลวาเรสเออร์ลิงฮาแลนด์ครับเจอกับวูฟ17 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูล 0-1 ใน FA คัพนัด replay นะครับตัวหลักๆก็รูเบนเนเวสเจามูเตนโยแนวรุกควางฮีชางนะครับมาติอุสคุนยาเดียวก็คอสตากับราอูล คิเมเนสน่าจะต้องรอโอกาสที่มานั่งสำรองเกมแรกที่เจอกันแมนซิตี้บุกถล่ม 3-0 นะครับแน่นอนสถานการณ์แมนซิตี้ตามอาร์เซนอล5แต้มเล่นก่อนครับผมว่ายังไงวูฟก็ต้านไม่อยู่แมนซิตี้การันตี2ลูกไปลุ้นเม็ด3เชียร์แมนซิตี้นะครับ คู่ต่อมาเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับไปดูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านเจอเอาก์สบวร์กดอร์ทมุนด์25 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้กลักบักก่อนพักเบรกไป 2-4 นะครับจูดเบลลิงแฮมดอนเยลมาเล่นมาโก้รอยส์ข้างหน้าเป็นยูซุฟามูโกโก้นะครับเจอกับเอาก์สบวร์ก15 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโบคุม 0-1 นะครับดาเนียลคาลิโกลีอาเน่ไมเยอร์กองหน้าเออร์มาดินเดมิโรวิชนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันดอร์ทมุนด์ชนะแค่ 2-1 เกมในบ้านเอาก์สบวร์กก็จบ 1-1 ก่อนเกมดอร์ทมุนด์เป็นต่อ 1.5 แพงไปครับเชียร์ไปที่เอาก์สบวร์กผมมองว่ามีมุมเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวเชียร์เอาก์สบวร์กนะครับปิดท้ายที่เวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูลาลีกาสเปนครับบาร์เซโลนาทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอเกตาเฟ่บาร์เซโลนา41 แต้มเกมล่าสุดลงเล่นซุปเปอร์คัพนัดชิงนะครับเอาชนะเรอัลมาดริดมา 3-1 ตัวหลักๆเลวันดอฟสกี้กับเฟรานโตเลสติดโทษแบนนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยบูสเกตกาบี้เปดรีอุสมันเดมเบเล่อันซูฟาติพวกนี้พร้อมลงเล่นนะครับเจอกับเกตาเฟ่17 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเอสปันยอนไป 1-2 นะครับคาเลสอาเรนาบอค่ามายอราวเออร์เนสอูนาวนะครับเป็น 3 แนวรุกฤดูกาลที่แล้วเจอกันบาร์ซ่าชนะแค่ 2-1 ในคัมป์นูครับคู่นี้ก่อนเกมบาร์เซโลนาเป็นต่อ 2 ลูกนะครับอาจจะดูแพงครับและก็น่าจะแม้ว่าจะไม่มีเลวานดอฟสกี้แต่ผมมองว่าชั่วโมงนี้บาร์ซ่าก็ติดลมบนเหมือนกันนะครับเกตาเฟ่เป็นทีมที่แจกแต้มอยู่แล้วครับฤดูกาลนี้วัดใจบาร์เซโลนาผมมองว่าก็มีการันตี 2 ลูกนะครับสรุป 3 ทีมในคลิปนี้ชอบไปที่แมนซิตี้เอาก์สบวร์กและบาร์เซโลนานะครับส่วนเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูครับย้ำว่าเราเจอกันไลฟ์สดคืนนี้เวลา 1 ทุ่มทั้งทางเพจแล้วก็ TikTok สับขาหลอกเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์คู่อาร์เซนอลแมนยูด้วยนะครับรวมไปถึงคู่อื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ฝาก LINE @JD33 เราเป็นกลุ่ม LINE แบบ VIP มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับสมัครสมาชิกใหม่ได้เสื้อบอลของแท้ทันทีนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันในไลฟ์สดครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ